สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้วิชาสังคมศึกษารหัสสคหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ระดับประถมศึกษา เรื่องความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภูมิศาสตร์กายภาพชุมชนท้องถิ่นและภูมิศาสตร์กายภาพประเทศไทย ลักษณะทางภูมิศาสตร์กายภาพของชุมชนท้องถิ่นแบ่งเป็นสามประเภท คือภูมิศาสตร์ ภูมิอากาศ และภูมิประเทศ ภูมิศาสตร์หมายถึงวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับพื้นผิวโลกที่เกี่ยวกับภูมิประเทศ มีอากาศทรัพยากรธรรมชาติและคนรวมทั้งการกระจายของสิ่งต่างๆเหล่านี้คือ หก วิชาที่ศึกษาถึงความสัมพันธ์ระหว่างโลกกับมนุษย์สิ่งแวดล้อมกับมนุษย์ ภูมิอากาศหมายถึงการปฏิสัมพันธ์เกี่ยวกับองค์ประกอบของอุตุนิยมวิทยา รักษารูปแบบต่างๆ เช่น มีอากาศแบบร้อนขึ้น ถูกอากาศแบบอบอุ่นขึ้น อากาศแบบร้อนแห้งแล้งเป็นต้นภูมิประเทศหมายถึงการการปฏิสัมพันธ์เกี่ยวกับองค์ประกอบของแผ่นดิน จำพวกหินดินความต่างระดับทำให้เกิดภาพลักษณ์รูปแบบต่างๆ เช่น พื้นที่แบบภูเขาพื้นที่แบบเชิงเขาพื้นที่ราบเป็นต้น ลักษณะภูมิประเทศไทย มีพื้นที่ประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบห้า ตารางกิโลเมตร มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับที่สามของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศไทยตั้งอยู่ในคาบสมุทรอินโดจีนอาณาเขตติดต่อประเทศไทยทิศเหนือติดสหภาพเมียนมาและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ทิศตะวันออกติดต่อประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและกัมพูชา ทิศตะวันตกติดสหภาพเมียนมาทิศใต้ติดประเทศมาเลเซียภูมิศาสตร์ของประเทศไทยประเทศไทยแบ่งตามลักษณะภูมิศาสตร์ได้หกภาคได้แก่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกและภาคใต้ภาคเหนือมีพื้นที่ เก้าหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบ ตารางกิโลเมตรประกอบด้วยเก้าจังหวัดคือจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางน่านอุตรดิตถ์และพะเยาลักษณะภูมิประเทศเป็นเทือกเขาสูงและที่ราบหุบเขาเทือกเขาที่สำคัญได้แก่เทือกเขาแดนลาวถนนธงชัยผีปันน้ำและหลวงพระบาง ยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทยคือดอยอินทนนท์ความสูง สองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า เมตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีพื้นที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย สิบเก้า จังหวัดคือจังหวัดหนองคาย เลยอุดรธานี นครพนม สกลนคร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ชัยภูมิ ยโสธร อุบลราชธานี ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ นครราชสีมา มุกดาหาร อำนาจเจริญ และหนองบัวลำพู เป็นแอ่งไปทางตะวันออกเฉียงใต้ มีทางตะวันตกได้แก่เทือกเขาเพชรบูรณ์ และเทือกเขาทางใต้ได้แก่เทือกเขาสันกำแพงและเทือกเขาพนมดงรัก แหล่งท่องเที่ยวคือภูกระดึงภูหลวงแม่น้ำที่สำคัญแม่น้ำชีและแม่น้ำมูล ภาคกลางมีพื้นที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย ยี่สิบสอง จังหวัดคือจังหวัดสุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี อ่างทอง สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี นครปฐม กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และนครนายก ลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำกว้างใหญ่ ได้แก่ที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา และท่าจีนมีเทือกเขาเป็นขอบเขตของภาค ภาคตะวันออกมีพื้นที่ สี่หมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบ ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย เจ็ด จังหวัด คือ ปราจีนบุรี ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี ตราด และสระแก้ว ลักษณะภูมิประเทศของภาคตะวันออก มีลักษณะเป็นเขตเทือกเขาเขตที่ราบลุ่มแม่น้ำเขตที่ราบฝั่งทะเล ภาคตะวันตก มีพื้นที่ประมาณ ห้าหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย ห้า จังหวัด คือจังหวัดตาก กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่ เป็นภูเขาสลับกับหุบเขาที่ค่อนข้างชื้น ภาคใต้มีพื้นที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยสิบห้า ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย สิบสี่ จังหวัด คือจังหวัดชุมพร พัทลุง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา กระบี่ ภูเก็ต ตรัง และสตูล เป็นดินแดนส่วนหนึ่งของคาบสมุทรมลายู ที่ขนาบด้วยทะเลทั้งสองด้านได้แก่ อ่าวไทย มหาสมุทรแปซิฟิก ทะเลอันดามัน และมหาสมุทรอินเดีย ลักษณะภูมิประเทศเป็นเขตเทือกเขาประกอบด้วยเขาเขานครศรีธรรมราช และเทือกเขาสันการคีรีส่วนใหญ่จะวางตัวเหนือใต้มีความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้และธาตุ